บัดนี้เป็นวันที่6รรก,กรกฎาคม2568เป็นครั้งที่67ของข้าพเจ้านางเกษราจิรังการขอถวายสิ่งสวดสาธยายพระโสดพราปร,ริศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติเร็ดได้มีสมาธิจดจ่อในขรารพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเธอ สมมาสมพุทโธพระะวาพุทธังพระกวันตังอภิวาเทมิสวาคาโตพระวาตาธโมรรมังนมาซามิสุปฏิปันโนพระวาโตสศว้ากสังคโคสังคังนามาอารัง <c oughs> สมมาสมุทโธโสศีรังปรินิพุตโตโคณีหิธารามานโนธานิปารามิหิชาติสติยาวชีวังอาหางพุทธังธามังสังคังสาราังคาโตปูเชมิรัตัน รัตตาณเตยังธรรมังจารมิโสธินาสามบุตรโสสมนุมเทวดาสมันตาสกาวาเลสสอัตตาคันสันตุเทวดาสัตธรม,มังมุนิราชะสุนันตุสักขโมขะทางสักเคกามีจรุเปเคริสิคารตเตจันตาริเควิมาเนทีเปรัตเทสคามีตารุวะคาหาเนเคหวะวัตถุมหิเคเตพมมาจายันตุเทวาชราทราวิสเมยักขะคันทพนาคา จินทันตาสันติเกยังมุนิวราฉะนังสาธทโวเมสุนันตุธรรมมาสวานาคารโรอายมภัทันตาธรรมะสวานาคาโรอายมภัทันตาธรรมมาสวานาคารโรอายมภัทันตา,านะโนตนมต,ต,ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นาโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะนาโมตัสสะภะคะวะโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรนังคชามิธรรมังสรนังคชามิสังฆังสรนังคชามิทุติยมปีพุทธังสรนังคชามิทุติยมปีธรรมังสรนังคชามิทุติยมปีสังฆังสรนังคชามิตติยมปีพุทธังสรนังคชามิตตียมปีธรรมังสรนังคชามิตาตียมปีสังฆังสรนังคชามิ นาถิมสานังอัญยังพุทโธเมสานังวรังเอเตนะสัชวาเชนะโสติเมโหตุสพทานาถิมสานังอัญยังทะโเมสานังวรังเอเตนะสัชวาเชนะโสติเมโหตุสพทานาถิมสานังอัญยังสังโคมสานังวรังเอเตนะสัชวาเชนะโสติเมโหตุสพทาบททีเจ็ดบทสวดติรัตนะปนามาคาถา ภูทังนะเมรตนาภูจตเสิรรสิตังธรรมังนะเมรัตนาภูตะวิสุทธิสาลังสังขังนะเมรัตนาภูตะเสภูตะสุสีรทิฐิเอตังนะเมรัตนาติรตานังรตนัตยาวหังสัมมาสโมสริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญญาโยยุตะกุณะโยคะวะสสะปะวัตตังอสุนิตายงเหปิ ตเทวะยะธาทิทันเตเอกังวินาตทิตาเรสม,มาสัมภเวนะโลเกกาธาจิจะจิเรนจากปาตุภูตังคามพิระยานาวิสยังอติทุทสทัตถังวินยูหิปันธิตาชาเนหิวิชัญญะรูปังโลกามหิเกหิจิกาถาจุปรารภะนียังเกสันจิสทุวิสิทังภูนากายะตายะ นาเมหยเยวะชนะตายาวิสุสุวิสุตัมปิสามุตปัตตะตังนามาสิสุธาปาสาธาทานังปุญญาธิกานามสะสมุตตมะบุญะภูมังทุกขาปะมุจนะโมขะาสารนังคตานังปูชาระเหสุปะระมังอภิปูชนยังนิพานาาัสสกิริยายยปานิสัญญายุปานิ สยะถังสัมมากเกเรสัมมาะละโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถกุสเลหูปะเสวะนิยังปาเนหิจาปิสานังขมามนิยะเมวะตัดสมาหิตังเตระตนังสารังคตัมหาราตินท่วังคณะนีสุนามสมานาปูเชมัจจาปิสะสะตังสุปัสสนสิตตาตัทธา นุปาริจาริยาสทารตาสะาปุญเยนะตัฏฐาสุกะเตนะสุขีพเวมุเตเชนะตัสสะจัสุธาปิสุวติโหตุโยเจทธัธรรมวินายามหิปะมะลาภูโตโรกุตระพิสมาโยนิยโตโุสุโภชังตัสโสปนิสยจะจยายะอัยยมีโหตุวัตถุตะเยปาริจิตโตสุปาทาสาการู แบทสวดนามาการัสิธิคาถาโยจักุมาหูมะมาราปากัตโทสามังวัพุทโธสุกโตอิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังสนะทังวิเนยังพุทธังวรันตังศีลสานามามิโรกัสสะนาทันจาวินายกกันจาตันเตสสาเตชยสิธิโหตุสัพพันตรายาจาวินาเสมนตุธรรมโม ท้าโชโยวิยะตัสสะสัตถุตัสทัสเสสีโลกัสวิสุทธิมังคังยินญ,ญานิโกธรรม,มะทะรัตตารีสาตาวะโหสันติการสุชินโนธรรมังวรันตังสีลาสานามิโมหะปทารังอุปสันตถาหังตันเตชาสาเตชัยสิทธิโหตุ สัพพันดายาจาวิาาสมนตุสัทธธรรมเสนาสุขตานุโยโคโรกัสสะปาปูปากิเรสเตเชตาสันโตสย,ยังสันตินิโยชโกจาสวาขาทัการรมมังวิธิตังกรโรติสังคังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมาสีรติทินตันเตชะสาเตชะเยชิ ชยาสิทิโหตุสพันตรายาจาวินาสเมนตุก้าบทส่วนนโมการะอาาาัฏฐกถานมโมอรหัตโตสัมมาสัมพุทธสัสสะมิหิสิโนนโมอุตมธรรมาสาัะสวากาเตเสวะเตนิทะนมโมกานมโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีรัติทินโนนโมโอมาตายารัตถะรันาตนัตยาสาัสสะทุกงังนโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสัสสะปิ นมโมการบประภาเวนะวิคันชันตุอุปทวานมโมการานุภาเวนะสุวะเิโหตุสัพทานมโมการัสาตาเตเชนะวิวิธิมหิโหมิเตเชวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมีสุตังเอกังสมัยังภะควาสักเกสุวิหารติกะปิราวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกุสังเคนะสัตถิปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสะเภหวะอรหันเตหิทัสสะหิจารโอกะทาตุหิเทวตาเยปุญญนาสันนิปติตาโหติภะควันตังอรหันเตหิทัสสะหิจ โลกาทาตุหิเทวตาเยปุญญานันสานิปติตาโหติภะควันตังทัศนายพิกูสังคันจาอาทโคจตุนางสุทาวาสกายยิกานางเทวนังเอตสะโทเอตทะโหสิอายังโขภะควาสเกสุวิหาราติกะปิราวัตถุสนีงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนะสัตถิงปัญจมัตเตหิพิกุสเตหิสเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจารกาทาตูหิเทวตาเยปุญญานานิ สันนิปฏิตาโหติภควันตังทาสนายะพิกุสังคันจายานุนะายังปิเยนะภควาเตนุเตนุปะสังกมิตยามะอุปสังกมิตวาภควาโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยะมาติอัตโกตาเทวตาเสยยทาปินามา นามาภราวาปุร uh ิโสสัมมิชิตังวาพาหังปาสาเรยะปาสาริตังวาพาหังสัมมิเชยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตระอันตระหิตาภะวโตปุระโตปาตุระหังสุอัตคตาเทวตาปะขวันตังอภิวาทตตวะเอกมันตังอีทังสุเอกมันตังทิทาคุเอกาเทวตาปะกวโตสันติเกอีมังคาทางอภาสิ มหาสมัยโยปวานสมิงเทวากาอตถโคเทวตาพะวันตังอภิวาเทตาวาเอกะมันตังอัดถังโซเอกะมันตังทิทาโคเอกาเทวตา ภาคาวโตสันติเกอิมังคาถาังอาภาสีมหาสมายโยปวานัสมินเทวากายาสมาคตาอาคะตัมหะอิมังธรรมสมายังทังคีตาเยวะอราชิตะสังคันติอ,าาอัถโคอราเทวตาภาคาวโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสีตัตตาพิคาโวสมา,าหังสุจิตตังอัตะตโนปูชุกกะมา โอชุกามะกังสุสารชีวาเนตาณิพระเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตโคอปาราเทวตาระกวโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเชตวาขีรังเชตวาไปขีรังอินทะีรังโอหัจัมเมชาเตชรันติสุทธาวิมาราจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคอปาราเทวตาภะกวโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิเยเกจิ พุททางสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายาภูมิงปาหายามานุสังเทหังเทวากายังปริปูเรสันติติอัตธโกภควาภิขุอามันเตเศเยคุณเยนาภิขเวทัสสุโรกาธาตูสุเทวตาสันนิปฏิตาโพติปัตทาคาตังทัสนายพิขุสังคันจะเยปิเตภิขเวอเหสุอติตามัทานังลรหันโตสมาสัมพุทธา เตสัมปีพระกันตานางตังเตเอตะประรามะเยวะ